มาดี อาจื้อเนาะ มาดี ดูหน้ามันร้อน Miyu อาจื้อซื่อหน่อยอะเข้ากันอะ เนี่ย ร้อนไปใช่ไหมเราน่ะ <laughs> แมวยังร้อนเลย อาบน้ำไหมมารี มารีอาบน้ำไหม
かわいい。どこかな。
ร้อนนะ ระวังเป็นลมเด้อกินน้ำเยอะๆเด้อ เข้าใจบอมารี หอนอีหลีแม่นบ่ แม่นบ่ แม่นคอยสิเป็นลมแล้ว หอนอีหลี บ่ไหวอ่ะนอน นอน นอนเก็บแรง
うん、で、前は？
โอ้ยน่าสงสาร ร้อนมารีร้อน อันนี้พื้นมันเย็นนะ นอนลงไป โอ้